สำหรับวันนี้มาติดตามดีลใหญ่ระหว่างธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB กับ Bitkub ออนไลน์ โดยเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนปีที่ผ่านมา ธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB ได้ประกาศข่าวชิ้นใหญ่ การทำข้อตกลงจะซื้อหุ้นบริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัด ในสัดส่วน 51% ของทุนจดทะเบียน วงเงิน 17,850 ล้านบาท แต่ผ่านมา 6 เดือนแล้ว ไม่มีความคืบหน้าใดในข้อตกลงซื้อขายหุ้นวงเงินมหาศาลรายนี้ โดยบริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัด มีนายจิรายุทรัพย์ศรีโสภาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ดำเนินธุรกิจนายหน้าซื้อขายเงินสกุลดิจิทัล การที่ธนาคารไทยพาณิชย์ส่งบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทลูกเข้าซื้อ ส่งผลจิตวิทยากระตุ้นราคาหุ้น SCB และยังส่งผลต่อคับคอยเงินสกุลดิจิทัลของนายจิรายุสโดยราคาพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรง จนสร้างจุดสูงสุดอยู่ที่ 584 บาท แต่ว่าหลังเปิดตัวอย่างอลังการเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน ข้อตกลงซื้อขายหุ้นบิทคับออนไลน์ก็ตกอยู่ในความเงียบ ท่ามกลางข่าวลือว่าข้อตกลงมีแนวโน้มที่จะล้ม เพราะสถานการณ์เปลี่ยนไป โดยเงินดิจิทัลเกิดความผันผวน บิตคอยน์ตกอย่างถล่มทลาย ทำให้นักเก็งกำไรในประเทศเจ็บตัวกันปางตาย จนบางส่วนหันหลังจากคอยสกุลต่างๆ ซึ่งค่ายไทยพาณิชย์พยายามไม่พูดถึงข้อตกลงซื้อหุ้นบิทคับออนไลน์ แม้จะถูกซักถามจากผู้สื่อข่าวในการแถลงข่าวในวาระอื่นก็ตาม ซึ่งมีเพียงนายจิรายุสเท่านั้นที่ยืนยันว่าข้อตกลงกับไทยพาณิชย์ยังคงเหมือนเดิม แต่ไม่มีผู้บริหารค่ายไทยพาณิชย์คนใดที่ออกมายืนยันว่าข้อตกลงกับนายจิรายุสยังเหมือนเดิม และล่าสุดมีข่าวว่าไทยพาณิชย์อาจล้มข้อตกลง หรือถ้าจะซื้อต้องต่อรองราคาที่ซื้อบิทคับออนไลน์ใหม่ และคงไม่ซื้อในราคาเก่า โดยนักวิเคราะห์การลงทุนประเมินว่าไทยพาณิชย์กำลังพิจารณาว่าจะซื้อบิทคับหรือไม่ ซื้อในราคาเดิม หรือต่อรองราคาที่เหมาะสม หรือล้มข้อตกลงไปเลย ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะซื้อในราคาที่ต่อรอง หรือลดราคาลงจาก 17,850 ล้านบาท โดยไม่มีเบาะแสว่าจะต่อรองลดราคาเหลือเท่าใด ขณะที่โบรกเกอร์บางแห่งมองว่าไทยพาณิชย์คงไม่ซื้อบิทคับในราคาที่เจรจากันครั้งแรกแน่นอน และอาจจะล้มข้อตกลง ซึ่งจะไม่กระทบต่อหุ้น SCB แต่จะเป็นผลบวกมากกว่าซึ่งข้อตกลงการซื้อบิทคับมีผลโดยตรงต่อราคาคับคอย เพราะหากธนาคารไทยพาณิชย์บอกเลิกข้อตกลงคับคอยคงดิ่งลงเหว และทุกวันนี้เสถียรภาพราคาก็ไม่มั่นคงนัก โดยหลังจากเหรียญลูน่าล่มสลายจนไร้ค่า สตังค์แดงเดียวก็ไม่มีใครซื้อ คับคอยของนายจิรายุสก็แทบกลับบ้านเก่า ราคารูดลงไปเกือบหลุด 80 บาท และแม้จะเด้งกลับมายืนเหนือ 120 บาทได้ แต่ก็ถูกถล่มขายจนราคาปริ่มน้ำแนว 100 บาทอีกครั้ง ซึ่งถ้าไทยพาณิชย์ทิ้งบิทคับ คนที่ถือคับคอยอยู่ คงจะแหกกันขายทิ้ง จนราคานั้นรูดลงไปกองกับพื้น โดยนักวิเคราะห์การลงทุนมองในมุมเดียวกัน ว่าบิทคับจะเป็นภาระให้ค่ายไทยพาณิชย์ ถ้าซื้อเข้ามาเพราะไม่คุ้มทุน แต่ถ้าขายจะเป็นข่าวดีที่กระตุ้นราคาหุ้น SCB ซึ่งนักลงทุนที่ถือหุ้น SCB คงอยากให้ผู้บริหารค่ายไทยพาณิชย์รีบตัดสินใจทิ้งบิทคับโดยเร็ว เพราะเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อราคาหุ้น แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าผู้บริหารค่ายไทยพาณิชย์คิดและกำลังทำอะไรกันอยู่ และเมื่อไหร่จะตัดสินใจขจัดภาวะอึมครึมในข้อตกลงซื้อหุ้นบิทคับ หรือเมื่อไหร่จะประกาศล้มดีลซื้อหุ้นบิทคับส่วนทางด้านภาวะเศรษฐกิจโลกนั้น เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน เจเน็ต เยเลน รัฐมนตรีคลังสหรัฐ ได้เข้าแถลงต่อคณะกรรมาธิการการเงินวุฒิสภาสหรัฐ และคณะกรรมาธิการด้านจัดหารายได้สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ เพื่อตอบคำถามเกี่ยวกับการรับมือปัญหาเศรษฐกิจในสหรัฐ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 40 ปี โดยรายงานบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่เจเน็ต เยเลน อาจจะถูกสภาคองเกรสไต่สวนเกี่ยวกับการบริหารเศรษฐกิจที่ผิดพลาด หลังจากเธอออกมายอมรับว่าได้ประเมินสถานการณ์เงินเฟ้อในสหรัฐผิดพลาด ซึ่งก่อนหน้านี้นางเยเลนในฐานะรัฐมนตรีคลังสหรัฐได้ประเมินสถานการณ์เงินเฟ้อในสหรัฐว่าการพุ่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวตลอดปี 2564 และมีแนวโน้มบรรเทาลงในปี 2565 ส่วนทางกับนักวิเคราะห์ที่เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐร้อนแรงเกินไป จนกระทั่ง 1 มิถุนายนที่ผ่านมาเจเน็ต เยเลน อดีตประธานเฟด รัฐมนตรีคลังสหรัฐ ยอมรับระหว่างการประชุมร่วมกับประธานาธิบดีโจไบเดน และเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ว่าในอดีตเธอประเมินสถานการณ์เงินเฟ้อผิดพลาด และกล่าวว่าการควบคุมเงินเฟ้อเป็นภารกิจแรกที่ประธานาธิบดีไบเดนควรให้ความสำคัญ และสนับสนุนการดำเนินงานของเฟดให้บรรลุเป้าหมายในการควบคุมเงินเฟ้อทำให้สมาชิกพรรครีพับลิกันเตรียมยื่นซักฟอกนางเยเลนกับการบริหารที่ผิดพลาดเหล่านี้ รวมทั้งการผลักดันร่างกฎหมาย American Rescue Plan มูลค่า 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ หรือ 65 ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นเหตุทำให้เงินเฟ้อพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเงินเฟ้อเมื่อเดือนพฤษภาคมที่จะประกาศนักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 8.2% ลดลงจาก 8.3% ในเดือนเมษายนที่เพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ 40 ปี โดยนักวิเคราะห์คาดว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือ FOMC ในเดือนมิถุนายนในต้นสัปดาห์หน้าวันที่ 14-15 มิถุนายนจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกร้อยละ 0.5 หรือใช้ยาแรงด้วยการขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ 0.75 ก็เป็นไปได้ และเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนแรกที่เฟดจะทำ QT ดึงสภาพคล่องออกจากระบบการเงินในสหรัฐกว่า 95,000 ล้านดอลลาร์ และจะทยอยดึงสภาพคล่องออกไปทุกเดือนเพื่อฉุดเงินเฟ้อให้ลดลงมา โดยเจมี่ไดมอนด์ CEO JP Morgan Chase ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐได้ออกมาเตือนลูกค้าของธนาคารว่าให้เตรียมรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ ซึ่งเป็นผลกระทบจากการเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐและสงครามในยูเครน การที่เฟดยุติการใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงิน และหันมาใช้นโยบายคุมเข้มทางการเงิน ด้วยการปรับขึ้นดอกเบี้ยและดูดเงินออกจากระบบ จะส่งผลกระทบทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย หลังจากที่ GDP หดตัวเหลือ 1.4% ในไตรมาสแรกของปี 2022 โดยเจมี่ไดมอนด์กล่าวว่ายามนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ทุกอย่างดูดีไปหมด ทุกคนคิดว่าเฟดสามารถรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้ แต่ก้อนเมฆแห่งพายุใหญ่กำลังก่อตัว พายุเฮอริเคนกำลังมา สงครามยูเครนอาจทำให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นถึง 150-175 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยเศรษฐกิจโลกจะถดถอยหรือไม่ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ ซึ่งวารสารการเงินธนาคารได้จัดสัมมนาพิเศษ ฉลองการขึ้นทศวรรษที่ 5 ในหัวข้อถอดรหัสวิกฤตครั้งใหม่ เศรษฐกิจโลกเข้าใกล้ recession โอกาสรอดของไทยท่ามกลางวิกฤต โดยมีดร.สมประวิน มันประเสริฐ รองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน Economic Intelligence Center หรือ EIC ธนาคารไทยพาณิชย์ และดร.อมรเทพจวลา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสำนักวิจัยและที่ปรึกษาการลงทุน ธนาคาร CIMB ไทย เป็นวิทยากรเจาะลึกให้ฟัง รวมถึงเรื่องที่โลกกำลังวิตก การเปลี่ยนขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจของโลก ระหว่างสหรัฐยุโรป และจีนกับรัสเซีย ว่าเราจะอยู่ต่อไปอย่างไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ